เมนูเส้นมีทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็ก หรือจะสู้เส้นหมี่ตรุษจีนนี้เรามาผัดหมี่ซั่วอายุยืนกันค่ะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าอายุยืนแน่นอนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ วันนี้กันจะมาชวนเพื่อนๆทำผัดหมี่ซั่วค่ะ ตรุษจีนเส้นใหญ่เส้นเล็กไม่มีผลละค่ะ วันนี้ของการนะคะเป็นสูตรง่ายๆค่ะ สูตรบ้านๆนะคะทำง่ายมากๆ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ จะเน้นไว้กินกับกับนะคะ เวลาไหว้ตรุษจีนอย่างเงี้ยจะทำกับข้าวหลายอย่าง เราปกติอ่ะเรากินข้าวใช่ไหมแล้วเราก็มีกับ แต่ทีเนี้ยพอเทศกาลตรุษจีนปุ๊บเราก็จะใช้ผัดหมี่นี่แหละค่ะแทนข้าว แน่นอนเลยค่ะ ผัดเส้นหมี่ก็ต้องมีนี่เลยเส้นหมี่ซั่วอายุยืนทำไมถึงอายุยืน เพราะว่าด้วยลักษณะของหมี่ซั่วเขาอ่ะมันมีความยาวแล้วก็ความเชื่อของคนจีนก็คืออายุยืนยาวตรงเลยค่ะการชอบมากยี่ห้อนี้ พอการเจอปุ๊บอ้าวหมี่ซั่วอายุยืนยาวโอเคค่ะ แค่ชื่อก็มงคลมากแล้ว หมี่ซั่วหนึ่งห่อนะคะสี่ร้อยกรัม นี่การจะผัดหมดห่อนี้เลยนะคะ ผักที่การใช้วันนี้นะคะ การใช้ต้นหอมนะคะเพื่อนๆ ต้นหอมแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ หรือเพื่อนๆมีต้นกระเทียมนะคะ ที่บ้านการนะพ่อการนะเขาก็ชอบใส่เขาบอกว่ามันหอมดียิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย หรือถ้าไม่มีอีกถ้าไม่มีต้นกระเทียมหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ต้นกุ้ยช่าย แต่ทีเนี้ยด้วยของการอะทั้งต้นกระเทียมทั้งกุ้ยช่ายลูกการอะไม่ชอบเพราะกลิ่นมันแรงอ่าเด็กๆอาจจะไม่ชอบเนาะเลยเปลี่ยนมาเป็นต้นหอมใส่ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ กระเทียมนะคะ กระเทียมตำประมาณนี้นะคะ แล้วก็การเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มค่ะ วันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยค่ะ การตำไว้หลายสูตรแล้วนะคะ ที่อยู่ในคลิปอยู่ในช่องนะคะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะเป็นสูตรเต้าเจี้ยวค่ะ ก็จะมีกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะ ที่การใช้วันนี้รากผักชีค่ะ รากผักชีประมาณสามราก แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว น้ำตาลทรายเกลือนะคะ ค่ะทำกันง่ายๆค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ด้วยความที่หมี่ซั่วนะคะเขามีความเค็มเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆต้องนำมาต้มก่อนนะคะ นี่ค่ะในกระทะของการตอนนี้นะคะ การก็ต้มน้ำไว้แล้วนะคะ น้ำเดือดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวการจะเอาหมี่ซั่วลงไปต้มเพื่อไล่ความเค็มออกนะคะ แล้วก็ทำให้เส้นนิ่มแล้วก็เส้นนุ่มด้วยนะคะ การก็ใส่ลงไปต้มเลยนะคะ น้ำเดือด จะใช้เวลาการต้มเส้นนะคะก็สักประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ หรือจะให้เพื่อนๆลองชิมเอาดูก็ได้นะคะ เวลาเราต้มเราก็กระจายเส้นออกเนี่ย บางคนเคยสงสัยไหม เวลาผัดอย่างเงี้ยเราไม่ได้เอามาต้มก่อนเนี่ยเราเอาไปแช่น้ำอย่างเดียวเงี้ย แล้วกิน เฮ้ยทำไมมันเค็มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เมื่อก่อนการก็เป็น พอใช้ผัดหมี่ซั่วการผัดหมี่ซั่วอ้าวผัดมาไอเราก็นึกว่ามันง่ายๆไงไม่ได้ดูพ่อก็ยุ่งๆพ่อก็ไม่ได้บอกอ่าผัดครับท่านโอ้โหเค็มกินไม่ได้ เส้นเขาจะยาวๆไงเพราะว่าเป็นหมี่อายุยืนใช่ไหมเราก็จะผัดกันทั้งยาวๆแบบนี้เลยล่ะค่ะ วิธีเช็คของการนะคะเดี๋ยวการต้มไปสักพักละการเห็นเส้นเส้นตอนแรกอ่ะมันยังไม่ค่อยบวมใช่ไหมมันแห้งๆอยู่อ่ะพอมันโดนน้ำสักพักต้มสักพักคือเส้นมันก็จะบวมๆขึ้นการก็จะหยิบขึ้นมาชิมนี่นะคะการก็จะต้มเส้นไปนะคะประมาณสี่นาทีนะคะการก็ลองกะกะดูค่ะหรือเพื่อนๆไม่แน่ใจในเวลาใช่ไหมเพราะว่าแต่ละยี่ห้อหมี่อ่ะมันจะไม่เหมือนกันความเค็มความแข็งของเส้นอะไรเงี้ย เราก็มาชิมดูตอนนี้ที่การชิมดูอ่ะมันเขามันยังไม่ได้ที่ไงมันยังมีความเค็มอยู่ในตัวเส้นนะคะเราจะต้มให้เขาแบบว่าเส้นสุกนะคะพอเส้นสุกพอนะอย่าต้มนานเกินถ้าต้มนานเกินมันก็จะเละไปพอเราเอามาชิมแล้วโอเคว่าเส้นมันนิ่มแล้วเส้นมันสุกแล้วอะค่ะแล้วก็ความเค็มถามว่าความเค็มมันหมดไปเลยไหมมันก็ไม่หมดไปซะทีเดียวนะด้วยความที่มันเป็นเอกลักษณ์ของมันอะแต่ว่ามันจะเค็มน้อยลงแต่มันมีความหอมนะกันว่าหมี่ซั่ว มันจะหอมกว่าพวกเส้นหมี่ธรรมดาเส้นหมี่ขาวอะไรพวกเนี้ยเนี่ยนะคะการจะต้มรออีกสักพักหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะเริ่มเริ่มจะได้แล้วนะคะเนี่ยเส้นมันจะมีความนิ่มแล้วนะคะเนี่ยเราก็คอยชิมไปเรื่อยๆ <laughs> กว่าจะได้กันว่าหมดกระทะก่อน แต่นั่นแหละมันมันต้องเช็คด้วยวิธีการชิมอ่ะมันชัวร์ที่สุดเลยโอเคค่ะเวลากันก็ครบแล้วนะคะอ่าประมาณสี่นาทีนะคะจากน้ำเดือดมาเสร็จแล้วการก็จะเอากระมังน้ำเย็นนะคะน้ำเย็นก็น้ำก๊อกธรรมดาเรานี่แหละค่ะเดี๋ยวการจะเอาเส้นหมี่นี่แหละค่ะขึ้นจากน้ำร้อนแล้วก็เอาน็อกน้ำเย็นไว้นะคะสักพักหนึ่งแล้วก็เอาไปล้างนี่แหละค่ะเทคนิคการทำให้เส้นเหนียวนุ่ม ตักเส้นหมี่ใส่น้ำเย็นเลยค่ะ ผัดกันแบบบ้านๆนี่แหละค่ะอร่อยสุดแล้ว นี่นะคะเส้นหมี่ที่การเอาขึ้นจากน้ำร้อนมานะคะการก็จะเอามาใส่น้ำเย็นไว้นะคะแล้วเพื่อให้มันคลายความเย็นน็อกน้ำเย็นไว้ก่อนแล้วนะคะการก็จะมาล้างนะคะเพื่อเอาความเค็มออกอีกรอบหนึ่งอะค่ะเส้นนุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆการทำไปแล้วก็กินไป อืมเส้นของการ นี่มากเลยค่ะเพื่อนๆจากตอนแรกอะที่เป็นแห้งๆการชิมอะมันมีความเค็มมากเลยนะคะเนี่ยแต่การต้มแล้วการมาล้างน้ำอย่างเงี้ยแล้วการเอาขึ้นมาชิมอะความเค็มแทบไม่มีเลยค่ะจืดสนิทเลยค่ะจืดแบบจืดสนิทเลยอะโอเคค่ะเนี่ยค่ะการล้างประมาณสอง หนึ่ง สอง สองน้ำนะคะอ่าหลังจากการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะการก็จะพักให้สะเด็ดน้ำไว้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยไปทำการผัดกันค่ะระหว่างรอหมี่สะเด็ดน้ำนะคะเราก็มาตำน้ำจิ้มกันเลยค่ะพริกชี้ฟ้านะคะใส่ลงไปเลยค่ะพริกกระเทียมรากผักชีใส่ตำพร้อมกันเลยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา หลังจากนั้นเพื่อป้องกันการกระเด็นนะคะ การก็จะเติมเกลือป่นลงไปเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยพอค่ะ ตำค่ะ ตำเข้าไป ตำพอได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ การก็จะมาปรุงรสกันค่ะ โดยการจะใส่น้ำตาลทรายนะคะ การจะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แค่นี้ก่อน ตำต่อค่ะ ตำให้น้ำตาลละเอียด น้ำตาลก็ละเอียดแล้วนะคะ การจะตักเครื่องนะคะ ออกมาแล้วก็มาปรุงเอาข้างนอกนะคะ มานะคะ สูตรของการเหมือนเดิมค่ะ การจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ แต่สูตรนี้เป็นสูตรเต้าเจี้ยวนะคะ การจะใส่เต้าเจี้ยวนะคะ ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วการก็จะเติมมะนาวไปสักประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เติมแล้วก็ให้เพื่อนๆชิมรสก่อนนะคะ แล้วการจะเพิ่มนะคะ น้ำต้มสุกนะคะ สักประมาณสอง เดี๋ยวลองสองก่อน เราดูความแข้นความข้นของน้ำจิ้มก่อนนะคะ ว่าเราโอเคไหม ถ้ายังไม่โอเคเติมได้อีกค่ะ น้ำต้มสุกนะคะ ค่ะ จัดการคนค่ะ ยังแค้นอยู่ สามารถเติมได้นะคะ เอาให้ได้พอละ พอใจเราเลยนะคะ โอเค ของการจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวการจะชิมรสก่อนว่า รสชาติของการโอเคไหม การจะใช้เกลือนะคะ สักประมาณปลายช้อนชาพอ ให้รสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ไว้กินกับผัดหมี่ กินกับไก่ต้ม กินกับหมูต้มอย่างเงี้ย อืม เด็ดมากเลยค่ะ น้ำลายไหล นี่แค่น้ำจิ้มนี้ลอยเข้าจมูกก็หิวข้าวแล้ว การจะเพิ่มน้ำตาลทรายอีกนะคะ สักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะพอ นี่นะคะ ขั้นตอนนี้อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะคะ อยากได้รสชาติแบบไหนจัดเลยค่ะ ถามว่าเผ็ดมากไหมของการเผ็ดไม่มากนะคะ เผ็ดกำลังดี หรือเพื่อนๆไม่ชอบทานเผ็ด ไม่อยากแซ่บมากอะไรเงี้ย เราก็ลดพริกลดอะไรได้หมดเลยค่ะ อ่ะโอเคแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มสูตรเต้าเจี้ยวแบบง่ายๆของการนะคะ ไว้ทานกับหมี่ซั่วกันค่ะ อ่า หลังจากนั้นเราไปผัดหมี่กันเลยค่ะ หมี่ของการก็สะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ พร้อมที่จะผัด แต่ก่อนที่จะผัดนะคะ เรามาเพิ่มความเหนียวนุ่มให้กับเส้นกันเลยค่ะ เส้นอ่ะ ตอนที่การลวกทีแรกอ่ะ การกระจายไว้ใช่ไหม เสร็จแล้วมันก็ยังไม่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 กระจายดีอ่ะ พอเวลาผัดแล้วมันก็จะผัดลำบาก การก็จะมาคลี่คลี่ออกแบบนี้นะคะ กระจายกระจาย แล้วก็ใช้มือนี่แหละค่ะ นวดนวดนะคะ นวดเส้น นวดเบาๆนะคะ ไม่ต้องนวดแรง ขยำขยำขยำ แล้วก็คลี่เส้นออกนะคะ เพื่อง่ายต่อการผัด เราจะผัดทั้งเส้นยาวๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าผัดไม่ลำบากมาก เนี่ยค่ะ สองมือขยำได้เลย เพราะว่ามือล้างสะอาดแล้วนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ จ้า ถึงขั้นตอนการผัดนะคะ การจะผัดน้ำมันไม่เยิ้มนะคะ เราจะไม่ให้มันเยิ้ม เพราะว่าถ้ามันเยิ้มอ่ะ มันกินแล้วมันจะเลี่ยนเนาะ แบบที่เราเคยไปซื้อกินอ่ะ น้ำมันมันจะเยิ้มๆกระทะน้ำมันร้อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะคะ หรือเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบเห็ดหอมเนาะ ใส่เห็ดหอมก็ได้นะคะ เห็ดหอมแห้งเนี่ยแหละ เอาไปแช่น้ำแล้วก็มาหั่นหั่นหั่น แล้วก็เนี่ย พอเวลาเจียวกระเทียมอ่ะ ก็สามารถใส่ลงไปเจียวได้เลย มันก็จะเพิ่มความหอมให้ได้เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้ของการอ่ะมันไม่มี เลยก็ไม่ได้ใส่ ก็เอาตามที่มันมีนี่แหละค่ะ การจะผัดใช้ไฟอ่อนในการผัดนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเส้นของเขาอะต้มมาก็สุกมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะเนาะ เราแค่ว่ามาเอาเขาเรียกว่าอะไรอะมาผัด แล้วก็มาปรุงรสให้มันความร้อนมันเข้าไปในเส้น เพิ่มความสุกอีกนิดนึงก็ได้ที่ละ นี่เลยค่ะ ใส่หมี่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการผัดเลยค่ะ ข้อต้องแข็งหน่อยนะคะ ผัดเส้นใหญ่ ไอ้ผัดเส้นยาว กระจายเส้นให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วอ่ะ การก็จะมาปรุงรสกันนะคะ การจะใส่ซอสปรุงรสค่ะเพื่อนๆ ปรุงพอให้มีรสชาตินะคะ ไม่ต้องปรุงเข้มข้นนะคะ เพราะว่าเราเอาไว้ทานกับอย่างอื่นเนาะ การจะเพิ่มน้ำตาลทรายนะคะ สักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ลองชิมก่อนนะคะ ผัดไปชิมไปนะคะ ทำกินเองอ่ะเนาะ เอาให้อร่อยถูกใจเราที่สุด แต่ก่อนอื่นนะ เติมครั้งแรกอ่ะ เราเติมแบบเบาๆมือไว้ก่อน เวลาเราไม่พอใจอะไรเงี้ย เราแก้ได้ทันไง แต่ถ้าเกิดเราเติมแบบหนักมือไปแล้วอ่ะ ทีนี้พอเวลาเราจะแก้ก็แก้ มันแก้ลำบากอ่ะเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ หลักการทำกับข้าวแบบบ้านๆ ทำไปชิมไป เติมทีเดียวไม่เคยพอ อืม เส้นของการมันไม่มีความเค็มเลยอ่ะ มันคือมันโอเคมาก มันดีมากเลยอ่ะ มันจะเติมลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ แค่ว่าปรุงไม่ต้องเยอะแยะอะไรมากมาย อ่า หลังจากการผัดมาสักพักนะคะ น้ำซอสทั่วทุกเส้นละ นี่เลยค่ะ ใส่ต้นหอมค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปเลย เห็นไหม ใส่ต้นหอมพอมันมีความเขียวๆเหลืองๆอะมันก็น่ากิน อ่า ให้ต้นหอมสุกหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดหมี่ซั่วของการนะคะ เป็นไงคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า หมี่ซั่วอายุยืนนะคะ เทศกาลตรุษจีนนะคะ นี่เลยค่ะ ผัดง่ายๆกันเลยค่ะ ดูที่เส้นนะคะ การจะไม่ผัดน้ำมันเยิ้มนะคะ จะไม่ แล้วก็เส้น อืม การยอมรับเลยค่ะ เส้น เส้นนี้ไม่มีความเค็มเลยนะคะ ด้วยจากที่การต้มอะค่ะ ต้มด้วยวิธีที่การบอกนะคะ ประมาณสี่นาทีนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆเช็คโดยการชิมไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ นี่การผัดใส่ต้นหอมนะคะ นี่ทานคู่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเต้าเจี้ยวนะคะ สูตรนี้เข้ากันมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องง้อหมูง้อไก่เลยค่ะ แค่น้ำผัดหมี่ซั่วกับน้ำจิ้ม เด็ดมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เชื่อต้องลองทำค่ะ <laughs> ทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆ การแนะนำเลย โอเคนะคะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไป คลิปหน้าการมีอะไรง่ายๆมาฝากกันอีกนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ น้ำจิ้มแซ่บมากขอบอก <laughs> อยากให้ทำจริงๆ มันง่ายมากๆเลยค่ะ ทำทานเองนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขาอยู่ <laughs>